วันนี้แม้กระทั่งมีคนบางคนซึ่งเป็นมุสลิมที่ทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราอย่าเสียเวลาไปด่าอย่าเสียเวลาที่จะไปว่าเตือนได้ก็เตือนเตือนไม่ได้ก็ดูอาให้แต่อย่าไปตัดสินว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอิสลามสอนให้เราเป็นคนที่มีความใจกว้างนะครับศาสนาอิสลามสอนให้เราเนี่ยทำหน้าที่ดะวะห์ดะวะห์คืออะไรดะวะห์คือการเชิญชวนคนไปสวรรค์ด้วยกันไม่ใช่กีดกันว่าไอ้คนนี้ไม่ได้สวรรค์ไอ้คนนี้ไม่ได้สวรรค์ต้องชวนกันไปสวรรค์ให้ได้ชวนไม่ได้ก็ดูอาแต่ในทางกลับกันศาสนาไม่เคยสอนให้เราอวยตัวเองว่าฉันนั้นดีกว่าคนอื่นคนที่ใช้คำนี้ว่าฉันนั้นดีกว่าคนอื่นไม่ใช่มนุษย์นะครับคำนี้เกิดขึ้นครั้งแรกไปดูในอัลกุรอานแท้จริงแล้วฉันนั้นดีกว่าเขาเพราะฉันถูกสร้างมาจากไฟมนุษย์นั้นถูกสร้างมาจากดินคุณผู้ชมนั่นคือคำพูดของชัยฏอนการหลงลืมตัวเองคิดว่าตัวเองนั้นดีกว่าคนอื่นนั่นมาจากการยุแย่ของชัยฏอนมันไม่ใช่อุปนิสัยของมนุษย์ครับแต่มันเป็นมุมคิดของชัยฏอนว่าฉันนั้นดีกว่าเขาอุปสรรคของการเป็นคนดีอย่างหนึ่งคือการเข้าใจผิดคิดว่าฉันนั้นดีแล้วผมไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นคนดีแต่ผมขอเรียกตัวเองว่าผมเป็นคนที่พยายามที่จะเป็นคนดีให้ได้เราทุกคนมีหน้าที่และมีความสามารถเพียงแค่พยายามเท่านั้นดีไม่ดีเนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ตัดสินเราอัลลอฮ์ทรงเป็นผู้ที่ตัดสินเราเรามีหน้าที่ทำฝึกฝนขัดเกลาให้การทำความดีและการสะสมอิบาดะห์ทั้งหลายเนี่ยให้เป็นความอิคลาสให้หมดต้องบริสุทธิ์ใจให้หมดไม่ว่าจะเป็นการกระทำใดๆก็ตามเพื่อให้ความดีนี้ไม่ใช่เป็นความดีให้คนชื่นชมในโลกนี้เพราะคนจำนวนหนึ่งเข้าใจผิดคิดว่าฉันเป็นคนดีทำความดีนั่นแหละครับแต่หวังให้คนอื่นชมว่าฉันเป็นคนดีหวังให้คนอื่นชมว่าฉันเป็นคนใจบุญหวังให้คนอื่นชื่นชอบถ้าลักษณะแบบนี้มีอยู่ในหัวใจมันเป็นช่วงการใช้ชีวิตที่เหนื่อยฟรีครับเพราะความดีจะไม่ถูกหยิบยกขึ้นไปถวายอัลลอฮ์ได้เลยอย่างที่ผมได้เรียนหะดีษเมื่อวานนี้บริจาคมากบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์บริจาคอย่างถูกต้องแหละเขาก็ไปบอกว่าฉันเนี่ยทำเพื่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกเจ้าโกหกน่ากลัวมากเลยนะกับการที่ยืนต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์แล้วเราก็คิดว่าเราเนี่ยทำความดีแล้วเก็บเสบียงมาเยอะแต่สุดท้ายแล้วไม่เหลืออะไรเพราะเราไปเนียดเพื่อดุนยาหมดเลยฉันช่วยเขาวันนี้วันหน้าเขาจะได้ช่วยฉันแปลว่าอะไรเราไม่ได้หวังเพื่ออัลลอฮ์ล้วนๆเสบียงที่จะช่วยเราได้ไม่ว่าจะเป็นละหมาดละหมาดเออคนจะได้ไม่ว่าเราละหมาดเพื่อที่เออคนเขาจะได้มองว่าเราเป็นคนเคร่งครัดคือถ้ามันมีเจตนาที่เกี่ยวข้องกับการหวังต่างๆในดุนยาน่ากลัวไหมครับกับการที่จะไม่เหลืออะไรเลยในเสบียงน่ากลัวมากแล้วคำพูดของพระผู้เป็นเจ้าดำรัสของพระองค์บอกว่าเจ้าโกหกเนี่ยอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ขออัลลอฮ์เมตตาให้ผมและคุณผู้ชมเนี่ยนะครับห่างไกลเลยฝึกกันใหม่คุณผู้ชมครับอาจารย์มุสตอฟาท่านได้หยิบยกหะดีษมาบอกว่าความโอ้อวดหรือความไม่บริสุทธิ์ความไม่อิคลาสเนี่ยมันแฝงเข้ามาเนี่ยบางทีมันเหมือนกับเราใส่ชุดดำในที่มืดใส่เสื้อสีดำอยู่ในที่มืดแล้วมันมีมดสีดำเนี่ยเกาะอยู่ที่เสื้อเราแทบมองไม่เห็นครับทำไมท่านนบีถึงให้เราเนี่ยกล่าวอิสติกฟาร์บ่ บ่อยๆให้เรากล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์เนี่ยวันหนึ่งเป็นร้อยครั้งทำไมนบีบอกอย่างนั้นทำความดีแล้วก็ต้องเจตนาที่บริสุทธิ์เลิกหวังกับมนุษย์ได้แล้วเลิกคิดว่าจะให้มนุษย์มันมี feedback บางอย่างกลับคืนสู่เราได้แล้วเพราะไฟนรกมันร้อนเหลือเกินเกินกว่าที่เราจะเอาอะไรมาแลกคนมันจะยกยอเรามันจะชื่นชมเราอย่างเก่งก็อีกไม่กี่พันวันหรอกคุณผู้ชมแล้วชีวิตที่ชั่วกับชั่วกันน่ะชีวิตอันนิจนิรันดร์น่ะเราไม่กลัวหรอครับถ้ายิ่งกลัวเท่าไหร่ก็ต้องยิ่งอิคลาสยิ่งกลัวเท่าไหร่ก็ต้องยิ่งบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยพอหมดเวลาชีวิตลมหายใจหมดลงมันไม่เหมือนกับเกมอ่ะคุณผู้ชมเวลาที่เล่นแพ้เราก็ต้องกด restart เกมแล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ไอ้การเริ่มต้นใหม่แบบนั้นเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงฮะถ้าจะเริ่มต้นใหม่ต้องเริ่มต้นในขณะมีชีวิตอยู่เท่านั้นฮะเพราะว่าการตายมันคือจุดสิ้นสุดแล้วเราย้อนกลับมาไม่ได้แล้วเราไม่สามารถกลับมาแก้ไขอะไรได้อีกดังนั้นเนี่ยอัลลอฮ์จึงได้ดำรัสเล่าให้ฟังเสมอว่าคนที่ตายเนี่ยอยากจะขอกลับมาแม้กระทั่งช่วงเวลาแป๊บเดียวนี่แหละอยากจะกลับมาแก้ไขจะแลกด้วยอะไรก็ยอมแต่อัลลอฮ์บอกว่ายังไงรู้ไหมฮะหากแม้นว่าพระองค์เนี่ยจะให้เวลากลับมามีชีวิตแม้เพียงชั่วคราวเขาก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละอัลลอฮ์รู้หัวใจเลยอ่ะดังนั้นเนี่ยการปรับหัวใจตั้งแต่ก่อนจะตายเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องพยายามมากโดยเฉพาะเรื่องของความอิคลาสเนี่ยบางทีไอเจตนาเราเนี่ยนะมันก็ไม่ได้เลวร้ายหรอกเราก็แค่อยากให้คนอื่นรักเราแค่นั้นแหละแต่มันไม่ได้ไงคุณผู้ชมทำความดีหวังอย่างอื่นไม่ได้ บางทีก็ไม่ได้ไปหวังประโยชน์อะไรจากใครหรอกแต่อยากให้คนเข้ามองว่าเราเป็นคนดีอย่างเงี้ยไม่ได้ครับอินชาอัลลอฮ์คุณผู้ชมเรามาลองสำรวจเสบียงของเราจริงๆสินึกย้อนกลับไปในทุกๆการทำความดีของเราว่ามันมีการแอบแฝงความไม่บริสุทธิ์ใจเนี่ยอยู่ในนั้นหรือไม่มีพี่น้องถามบังหนูเพิ่งรู้ว่าถ้าหนูเตาบัตตัวขออภัยโทษจากอัลลอฮ์แล้วเนี่ยไอ้ผลบุญเหล่านั้นยังจะกลับมาไหมอันนี้บังไม่รู้วัลลอฮุอาลัมบังบอกแล้วว่าบังไม่ใช่โต๊ะครูครับบังก็เป็นนักเรียนเหมือนคุณผู้ชมนี่แหละสิ่งสำคัญคือวันนี้แล้วสิจากนี้ต่อไปการทำความดีของเราต้องบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์